สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวนะคะครีมหมักผมนะคะ ที่สั่งไปของ Lazada นะคะ ในราคา ยี่สิบห้า บาทนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่า จะกระปุกใหญ่หรือเปล่าเราสั่งไปสองกระปุกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยเนาะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ต้อง พ่นสเปรย์แอลกอฮอล์ก่อนนะคะ ฉีดพ่นสเปรย์แอลกอฮอล์ก่อนนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในนะคะ แพ็กเกจของเขาก็ห่อหุ้มมาได้ดีนะคะ เพื่อกันกระแทกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย สองกระปุกนะคะ เป็นอ่าโปรโมชั่นราคาแบบลดราคานะคะ เหลือ ยี่สิบห้า บาทนะคะ ปกติ ปกติราคานี้มันไม่ได้นะคะ กระปุกใหญ่มากเลยโห ตอนแรกคิดว่ามันจะเล็กเนาะ แกะมาโหหนักอะกระปุกนึงน่าจะใช้เป็นเดือนนะคะ กว่าจะหมด น้ำหนักของเขาจะอยู่ที่ห้าร้อยกรัมนะคะห้าร้อยกรัมเนาะถือว่าใหญ่มากเลย ตอนแรกคิดว่าจะกระปุกเล็กๆเท่าเหมือนเหมือนเท่ากระปุกกะปิตากุ้งอะไรอย่างงี้แต่ไม่ใช่นะคะ แต่ใหญ่มากเลยในราคานี้ก็คือหาหาซื้อได้ในราคานี้ก็คือจะไม่ได้ ง่ายมากนะคะ ก็คือ เขาจะอยู่ในช่วงที่ลดราคาเนาะจะเหลือยี่สิบห้าบาทนะคะ ก็คือสองกระปุกนี้รวมค่าส่งแล้วแปดสิบห้าบาท ถือว่าคุ้มมากเลยค่ะ คุ้มมากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรเร่งด่วนนะคะบำรุงบำรุงเส้นเส้นผมอย่างเร่งด่วนนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมนะคะ บาง มันเอ่อมีน้ำหนักเบานะคะ น้ำหนักเบาหรือว่า ขาดการดูแลรักษาหรือว่าบำรุงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสูตรที่เร่งด่วนนะคะ เดี๋ยวให้ดูยี่ห้อเนาะ ยี่ห้อนี้ก็ไปหาซื้อได้กันเลยนะคะ ที่ Lazada มันจะเป็นสูตรแบบบำรุง เส้นผมแบบเร่งด่วนนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมนะคะ ก็คือ จะไม่มีน้ำหนักเนาะมันจะเหมือนกับ rebonding อะค่ะ เป็นเหมือน rebonding นะคะ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ ของเส้นผมเนาะที่ขาดไปหรือว่าไม่มีน้ำหนักนะคะ คือจะให้ผม เป็นตะปิงเงางามนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องเส้นผม ถ้าใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้ที่ Lazada ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นใน Shopee ก็ได้เนาะแล้วแต่ความสะดวกของผู้ซื้อนะคะ แต่อันนี้สั่งมาจาก ลาซาด้านะคะ จะอยู่ที่ราคา ยี่สิบห้า บาท น้ำหนักอยู่ที่ ห้าร้อย กรัมนะคะ ก็คือถือว่าคุ้มมากเลยสำหรับราคานี้นะคะ ใครสนใจก็ไปหาซื้อได้กันเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย